สวัสดีครับ อันนี้น้องแหม่มกำลังจะพาไปชมจุดชมวิวนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพาไปชมจุดชมวิว วัด
พระอาทิตย์ตก <laughs> หรือเปล่าคะ
ที่วัด ไม่ใช่ค่ะพี่นัท
นะ ก็มีรูปพระอาทิตย์อยู่ตรงนั้นนะคะ
ไหนคะอ๋อขึ้นและตกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
จุดชมวิว วัดพระพุทธบาท ภูควายเงินนู่นไงคะพี่นัทเราไปทางนู้น
ภูควายเงิน ไหนคะตรงไปตรงไหนสาธุ
สาธุค่ะ นี่ค่ะเราขึ้นไปข้างบนเลย จุดชมวิวตรงนู้นนะคะพี่นัทเขาบอกว่าให้ขึ้นไปประมาณ50 เมตรนะคะ
50 เมตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก
50 เมตร็ไหวไหมคะพี่นัท
ประมาณ50 เมตรไหวอยู่นะคะ
ไหว
<laughs> เพราะว่าวัดป่าพุทธยานรังสีก็แบบนี้นะคะจำได้ไหม
<laughs> ค่ะ ตรงไหน
วัดป่าพุทธยานรังสี
อ๋อที่ขึ้นไปอะเนาะได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินจะอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยจังหวัดเลยนะคะ
ภูควายเงิน เชียงคานนะครับ ใช่ครับ
ด้านหลังพี่นัทดูวิวภูเขาเลย เราอยู่บนเขาแล้วเนี่ย
โหพี่นัทอยากขึ้นลูกนั้นมากกว่าค่ะ
เหรอคะขึ้นไปเลยค่ะพี่นัทนู่นน่ะ
<laughs> แม่บอกว่าเคยไปเก็บเห็ดตรงนั้นนะครับผมมาแล้ว
ใครบอกคุณแม่เหรอ
ใช่
คุณแม่ที่ดูแลวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่นัทนี่เราขึ้นมาข้างบนนี่เราก็แบบ มาชมวิวแล้วนะคะเนี่ย
เหรอคะได้วิวเลยใช่ไหมคะน้องแมม
แล้วถ่ายรูปให้แบบไหน ใช่ค่ะ เริ่มหอมละ <laughs>
<laughs> เริ่มจมูกกระพือนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> น้องแมมเคาะระฆังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ไงเราอยู่มาข้างบนนี่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
50 เมตร ไม้อยู่ตรงนั้น
นี่ไม้อยู่ตรงหินนี่ค่ะ
โหเย็น
ว้าวสวยมาก เห็นนะเขามั่ง เห็นนะเขามั่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พี่จะไปเคาะเลย
ก็เขามั่งเลยค่ะ
หันมาก่อน หันมาก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค อันนี้คือทางที่เราขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมวิว
ว้าว
ตรงนี้แหละค่ะพี่นัทคือจุดชมวิว
ทางนี้ค่ะจุดชมวิว เนี่ยแหละค่ะ
สาธุค่ะ
ครับ
ก็คือไหว้พระตรงนี้ ชมวิวไปทางนู้นเลย
เสียงหอบหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ อุ้ยทำไมตรงนั้นเขาอยู่กันหนาแน่นจังนู่นน่ะ
โอ้โห
ตรงนั้นน่ะคืออะไรอะคะ
ตรงนั้นที่เราเข้ามาไงค่ะ
ทำไมเขาหนาแน่นจัง
ใช่ค่ะ
ตรงโน้นนะคะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
หมู่บ้านเนาะ นั่งตรงนี้ก่อน ว้ายหงายหลัง